โอ้ยหกสิบสี่ดอล what สวัสดีทุกคนนะอยู่กับกิจ SPI กับเกม TCG Card Shop Simulator ตัวนี้ยังเป็นตัวเล่นฟรีอยู่นะทุกคน นี่ตอนนี้เปิดร้านแล้ว คล้ายๆ Supermarket Simulator นี่ มีโต๊ะให้ เอ็น พี ซี เขามาเล่นเกมแล้วเขาก็จะให้เงินเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ์ดเกมนะนี่ เป็นการ์ดบอร์ดเกมเอามาขายได้นะครับ และเราก็ยังวางขายตัวนี่ฮะ ซองการ์ดเอาไว้จุ่มเอาไว้จุ่ม นี่ฮะ อันแรก average cost ก็คือต้นทุนนะครับ price ก็คือราคาที่เราขาย market price ก็คือราคากลางณวันนี้ profit ก็คือกำไรนะครับ ก็ให้ตั้งเท่า market price ไปเลยก็ได้ สิบจุดห้าเก้า โอเค ทีนี้เราสามารถคลิกขวาหยิบการ์ดมาเปิดได้เว้ย นี่ เป็นการจุ่มการ์ด นี่ อันนี้ก็ไม่เกลือนะ total value คือ แปด ดอลลาร์นะครับ หนึ่งซองก็คือซองละประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เมื่อกี้ได้ แปด ดอลลาร์ก็กำไรเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาการ์ดที่เราได้เมื่อกี้ เนี่ย ถ้าเรามีเยอะเนี่ย แต่นี้มันขายถูกนะ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ย อันนี้ก็ได้ มีหกใบ แล้วก็มาขายได้นะครับ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็วางขายไป นี่ ทำกำไรได้ นี่ก็วางขายไป แล้วก็ใส่ราคาไป อุ้ย ตอนนี้ราคาขึ้น ใส่ไปครับ เท่า market price นะ โอเค ถ้าการ์ดเหมือนกันมันก็จะปรับให้ราคาเท่ากันนะครับ เออ ยังไม่มีคนเข้า อ่ะ เปิดแล้ว โอเค คนเข้าร้านแล้ว ตอนนี้เวลาในเกมก็คือ แปดโมงยี่สิบเจ็ด นาที คนเริ่มเข้ามาแล้ว นี่เขาก็เลือกซื้อการ์ดตรงนี้ด้วย แล้วก็เลือกซื้อการ์ดตรงนู้น คนนี้เขาก็นั่งรอเล่นบอร์ดเกม เออ เป็นไง รับอะไรดีครับ นี่รับการ์ดหนึ่งใบ ทอน หกสิบแปด เซน ขอบคุณครับ นี่แบบนี้ อู้ คนนี้ซื้อเยอะเลย นี่ฮะ ทอน สิบสี่ ดอลลาร์ กับอีก สิบสอง เซนนะครับ ขอบคุณครับ นี่คนนี้เขา battle กันแล้วนี่ไง เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะเสียค่าชั่วโมงให้เราด้วยนะครับ ถ้าเขาเล่นเสร็จอะนะ แล้วก็เปิดไฟตรงนี้ นี่ไง เปิดไฟได้ คนนี้ซื้อสเปรย์ดับกลิ่นหนึ่งกระป๋อง กับอีก สี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ คนต่อไปครับ โอ้โห ซื้อสเปรย์ดับกลิ่น ซื้อซะเยอะเลย มา ทอน สิบห้า กับอีก ยี่สิบแปด ขอบคุณครับ นี่เขาก็ battle กันใหญ่เลยไหม นี่ battle battle แล้วก็สามารถกด tab เพื่อซื้อของได้ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เขาลุกได้ไหม ได้คนละสิบดอล เฮ้ย คนนี้ตัวเหม็น ถ้าเจอคนตัวเหม็นต้องเอาสเปรย์มาดับกลิ่นนะครับ คลิกขวา แล้วก็กด R พ่นเลยฮะ ตัวเหม็น ตัวเหม็น <laughs> ก็เองตัวเหม็นนะเพื่อน เฮ้ย สเปรย์ใกล้หมดแล้วเราต้องซื้อของเพิ่มนะครับ นี่ซื้อตัวนี้ ซื้อสองอันแล้วกัน แล้วก็ซื้อกล่องการ์ดหนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบ โอเค แล้วก็ไปรับของหน้าร้านเหมือนเดิมนี่ไง คล้ายๆ Supermarket Simulator ครับ วางไปเลย วางตรงนี้ อ่ะ หมดแล้วก็มาทิ้งถังขยะครับ มา รับเงินมาทอนหกดอล กับอีกหกสิบแปด ขอบคุณครับ คนต่อไปครับ โอ้โห คนนี้ซื้อเยอะมาก อ่ะ มีคนจ่ายด้วยบัตรเครดิตด้วย ห้าสิบสามจุดห้าเก้า ขอบคุณครับ แบบนี้ง่าย คนนี้แปด กับอีกยี่สิบสาม ขอบคุณครับ โห ลูกค้าเข้าเต็มเลยเว้ย มา ยี่สิบจุดเจ็ดหก ขอบคุณครับ ต้องดูด้วยเดี๋ยวของหมด คอยเติมของ คนนี้ทอนสิบแปด กับอีกสี่สิบแปด ขอบคุณครับ คนนี้พอดีนะครับ เติมของก่อน มา แล้วก็กดเติมของเหมือนเดิมครับ ง่ายๆ อย่างนี้ กดคาไปได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย อุ้ย เฮ้ย มันยังไม่หมดว่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ มันยังไม่หมด ยังไม่หมด เกือบทิ้งไปแล้ว ดีนะมันขึ้นแจ้งเตือนนะฮะ อันนี้เป็นแบบกล่อง โอเค ตัวนี้มันเปิดให้เล่นฟรีอยู่นะ ใครอยากเล่นก็ลองเล่นดูได้นะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็คิดตังค์ฮะ ทอนสิบห้า สิบห้า กับอีกแปดสิบ ขอบคุณครับ ทอนเก้า กับอีกสี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ นี่ โอ้ ตรงนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยไหม อันนี้คือซองการ์ดของเรานะครับ เราดูก่อน อันไหนที่มันมีราคา เราก็จะมาขาย อ่ะ อันนี้โอเค อันนี้มีราคาเดี๋ยวขายหน่อย เราจะเหลือไว้สักใบหนึ่งนะ เพราะเราจะสะสมนะครับ อ่ะ ราคานี้แหละ เฮ้ย ลูกค้ารออยู่ โอเค มา ทอน เก้าสิบเก้า เอาไปหนึ่งดอลเลยเพื่อน โอ้โห มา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  คนต่อไปครับ โอ้โห ซื้อเต็มเลยเว้ย บัตรเครดิตดีเลย ขอบคุณครับ นี่เขาก็เล่นบอร์ดเกมกันครับ นี่ battle นั่นแน่ ตอนนี้เก็บเงินได้แปดร้อยห้าสิบห้าแล้ว เนี่ยมันมีของให้ซื้ออีกเยอะเลยนะ อันเนี้ย อันนี้ต้องซื้อลายเส้น สามร้อย ดอลนี่ นี่ แล้วก็มีพวกลูกเต๋าด้วย ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ ใช้ร้อยดอลนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ยของขายเต็มเลยทุกคน แล้วก็มี figure ด้วย โห แค่ลายเส้นก็เจ็ดร้อยแล้ว แพงมาก อืม แล้วก็มีพวก เอ่อ เนี่ย โต๊ะชั้นวางเนี่ยฮะ ชั้นวางนู่นนี่นั่น มีเคาน์เตอร์ จ้างคนได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นขยายพื้นที่นะครับ ขยายทีนึงก็ยังไม่ค่อยคุ้มนะ ต้องรอปรับ patch ก่อนนะครับ แล้วก็มีร้าน ร้าน B ด้วยนี่ มีสองร้านได้ด้วย อนาคต แล้วก็มีคล้ายๆทัวร์นาเมนต์หรือไงไม่รู้ อันนี้ผมยังไม่เข้าใจนะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ อืม แล้วก็อันนี้เป็นพวกราคา โอเค นี่ไงจ้างคนนะฮะ นี่จ้างคนได้ด้วย ห้าร้อยห้าสิบ ดอลต่อวัน ยังไม่จ้างแล้วกัน อ๋อ แล้วก็มีพวกบิลด้วยนี่ บิลค่าเช่า แล้วก็บิลค่าไฟ นี่ต้องจ่ายทุกวันนะฮะ ลืมไม่ได้ โอเค มา ลูกค้ามาอีกแล้ว สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด โอเคฮะ วันๆก็เดินมาจุ่มการ์ดเล่นฮะ นี่จุ่มการ์ดเล่น ถ้าได้เกินประมาณสักสองดอลก็คุ้มแล้ว อ่ะนี่คุ้มแล้ว ห้าดอลเมื่อกี้ สามดอลอีก แปดดอล โอ้ คุ้มเลย ทุนประมาณสองดอลได้สิบเอ็ดดอลนะฮะ แต่การ์ดมันยังซ้ำๆกันนะ ไม่ค่อยมีหลากหลายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรออัปเดต ทอนหก สิบสอง ขอบคุณครับ คนต่อไปครับ พอดีครับ เดี๋ยวเติมตัว ตัวกล่องเพิ่ม อ่ะ สั่งมาเลย โอเค วิ่งเหยียบแล้วเพื่อน โอ้โหย มาเติมฮะ โอเค มาฮะ ดุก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  ดุกดุกดุก โอเค แปด ทอนแปด กับอีกยี่สิบสาม ขอบคุณครับ ซื้อเลยเพื่อนซื้อเลย เติมก่อน โอเคหมด รับบัตรเครดิตมา ห้าสิบเก้าจุดแปดหก ขอบคุณครับ อ่า ทอนเก้า โอ้โห ทอนเก้า กับอีกสี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ โอ้คนนี้ซื้อบล็อกใหญ่เลย ทอนสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ขอบคุณครับ บล็อกใหญ่เราเปิดไม่ได้เว้ยเนี่ย สงสัยต้องรออัปเดตนะ เปิดได้แต่บล็อกเล็ก เนี่ย เปิดได้แต่แบบซอง เฮ้ย มีพันดอลแล้วเว้ย เอาวะ นี่ เฮ้ย ตัวนี้หายาก โอเค เนี่ยมันมีแต่การ์ดซ้ำๆไง เออ รออัปเดตนะครับ อืม ถ้ามันเป็นการ์ดโปเกมอนจริงๆ น่าจะดีนะ เออ ส่วนใหญ่ก็เปิดแล้วได้กำไรนะ ยังไม่เคยเปิดแล้วขาดทุนเลย โอเค ทอน ยี่สิบจุดเจ็ดหก ขอบคุณครับ ซึ่งชีวิตจริงเวลาเปิดน่าจะขาดทุนนะ ไม่น่ากำไรแบบในเกมอะ <laughs> ไม่งั้นคนคงมาเปิดรวยเลย โอเค อ่ะ นี่มีการ์ดใหม่ได้สองใบ อ่ะ อันนี้ยังกำไรเลย เปิดอีก มา สามารถเลือกได้ทีหลายๆหลายๆซองได้ด้วยนะ เนี่ย แล้วก็เปิดทีเดียวฮะ อือหือ มาดิ อือหือ มานี่ โอ้ย รอบนี้ของดีเยอะว่ะ สิบเจ็ดดอลฮะ อ๋อ มันได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วยว่ะ อย่างนี้ต้องเปิดเยอะๆว่ะ อือหือ เมื่อกี้ สิบเจ็ด ดอล What ยี่สิบแปด ดอลครับรอบนี้ อือหือ ใบแรกก็สวยเลย อือหือ กำไรเนาะๆ เอาให้เต็มสมุดเราไปเลยนะ เนี่ย ไล่เปิดไปฮะ ให้มันเต็มสมุด โอเค อุ้ย มีอีกมา เฮ้ย ทำไมได้แค่ อี เอ็กซ์ พี แค่สิบเองอะ มันเหมือน อี เอ็กซ์ พี มันน้อยลงปะ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี แค่สิบเองอะ เมื่อกี้ อี เอ็กซ์ พี ตอนแรกๆมันเหมือนเจ็ดสิบกว่า อุ้ย ห้าดอล แสดงว่าวันหนึ่ง อุ้ย สิบหก ดอล วันหนึ่งจำกัดให้เปิดประมาณเท่านี้ ถ้าเปิดเกิน อี เอ็กซ์ พี น้อย เอานี่ไง ห้าสิบแปด อ๋อ อี เอ็กซ์ พี ได้ตามความหายากของการ์ดนะ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ ถ้าแบบว่าธรรมดาก็คือได้ อี เอ็กซ์ พี น้อย อ่ะ คนไปกันหมดแล้ว ตอนนี้ทุ่ม นี่เห็นป่ะ คนลุกปุ๊บเราได้ตังค์เลยป่ะ เออ เราดูกันต้องเติมอะไรไหม เปิดนี้ก่อน เปิดการ์ดเพิ่ม ยิ่งเปิดยิ่งรวยฮะ นี่ สี่ดอล นี่ นี่ หกดอลฮะ มา เก้าดอล เปิดอีก เมื่อกี้เกลือ ว่าย เกลือ คิดตังก่อน มาฮะ มาฮะ หกสิบสองจุดสองแปด ขอบคุณครับ ต้องสั่งเพิ่มแล้ววะ สั่งอันนี้เพิ่ม สั่งอันนี้เพิ่มบล็อกหนึ่ง โอเคฮะ มาเติมเติม อืม วางไว้ก่อน มาฮะ เติมฮะ เติม โอเค นี่ ยืนเหงาเลยครับ ไม่มีคู่เล่น นี่ไง เล่นข้างหลังก็ได้เพื่อน เออ นี่ฮะ battle card กัน อ๋อ เราก็ได้ค่าชั่วโมง อุ้ย เข้ามาเพิ่มอีกแล้ว อันนี้ไง เขาเล่นแล้ว เขาเล่นแล้ว นั่งปุ๊บ คนนี้กุมขมับ การไม่ดีกุมขมับ โอ้โห เนี่ยฮะ บรรยาก บรรยากาศภายในเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ พอถึงสามทุ่มก็จบวัน โอ้โห กุมขมับอีกแล้ว กุมขมับอีกแล้ว <laughs> นะฮะ ก็กด enter จบวัน แต่เดี๋ยวเรารอเก็บค่าเช่าก่อน ของสามคนนี้นะครับ เดี๋ยวเราปิด อ๋อ ร้านมันปิดออโต้ไว้ โอเค ร้านมันปิดเลย ออโต้ อืม บั๊กนี่ว่า อ่ะ ปิดร้านแหละ เนาะ ฝั่งนี้เปิด อ๋อ ถูกแล้ว ฝั่งหนึ่งเปิด ฝั่งหนึ่งปิด เออ ก็ทำเหมือนอยู่นะ โอเค อืม ระหว่างรอเดี๋ยวเราจุ่มการ์ดดีกว่า จุ่มการ์ดรอ อ๋อ ได้ใหม่หนึ่งใบฮะ เลเวลเราสิบแล้ว อ๋อ ใหม่อีกแล้ว เนี่ยมันมีแต่การ์ดซ้ำๆเว้ย อ่ะ จบไปแล้วหนึ่งคู่นะฮะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาการ์ดซ้ำๆมาวางขาย หัวนี้อันนี้ขายได้ นี่อันนี้ ขายอยู่ใบละจุดสามแปดราคาขึ้น โอเค เราขายแบบเดียวเลยฮะ เป็นตับไปเลย ได้ซ้ำดีนะ โอเค อันนี้ อันนี้ถูกไหมเอา เอาราคาเกินจุดห้าแล้วกัน โอเค ใบนี้ ขายไปสองใบ ราคาโอเคแล้ว มา เหลือคู่หนึ่ง เร็วเร็วเร็วจะปิดร้านแล้ว อืม ระหว่างรอฮะ จุ่ม จุ่มรอ มา อุ้ย อุ้ย เนี่ย จุ่มได้แต่ของดีๆ จึบ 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 โอ้โห หกสิบสี่ดอล what อือหือ การ์ดแรหกสิบสี่ รวมเป็นหกสิบเจ็ดดอล โอ้ ได้ตังค์เลยไหม โอเค กด enter จบวันครับ มีคนที่เหมือนไม่พอใจ สิบหก คนด้วยนะ อืม อ่ะ วันที่ สิบสาม ก็เกมก็จะประมาณนี้ทุกคนเล่นวนลูปไปเรื่อยๆนะ ใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นดูนะครับ ใครมีทริคอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแวว รออัปเดตเดี๋ยวมาเล่นอีก